แน่นอนวันนี้นะครับอยู่กับผมเนทอโต้นะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมวันนี้ผมมี Toyota Camry คู่หูคู่ใจนะ สองจุดศูนย์ ตัว G กับ สองจุดห้า ตัว G ผมบอกเลยว่า สอง คันสวยดุดันรถดีป้ายแดงมือเดียวนะครับ เลขไมล์ใกล้เคียงกันนะแต่ราคาต่างกันที่ออปชั่นนะครับยังไงถ้าใครสนใจนะไปชมรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะคันสีดำหรือจะคันสีเทาถูกใจคันไหนนะครับไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้เหมือนเดิมนะครับแน่นอนอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมเนทอโต้จัด Toyota Camry นะสองคันสองรุ่นสองสไตล์ นะครับผมบอกเลยว่า สวยดีและมีรุ่นทีเด็ดรุ่นหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะแต่ก่อนจะไปชมผมฝากกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องทางของเรานั่นเอง นะครับก็วันนี้ผมมีสองคันนี้เลยด้านหลังผม สองคัน นะ เอฟ ซี เลือกได้เลยถูกใจคันไหนสีดำสีเทานะครับผมบอกเลยว่าสองรุ่นนี้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันทั้งหมดเลยทั้งตัวเครื่องยนต์นะทั้งตัวบอดี้ นะครับ นะผมบอกเลยว่าน่าใช้งานทั้งคู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการตัว Toyota Camry ไว้ใช้งานนะครับเรามีให้เลือกทั้งตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ก็คือคันนี้ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะเป็น สองจุดศูนย์ ตัว G เป็นเครื่องยนต์ ตัว สองพัน นั่นเองนะครับและคันนี้นะครับคือตัว สองพันห้าร้อย นะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นเบนซินล้วน นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า แท้นะครับราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้แปดสองเก้าคันนี้เจ็ดห้าเก้านะครับใครสนใจคันไหนนะครับก็ add ไลน์หรือโทรมาได้เลยนะวันนี้ผมจะรีวิวทีเดียวเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมเริ่มจากคันสีดำก่อนละกันเพราะว่าคันสีดำเนี่ยค่อนข้างหายากนะถึงเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ก็จริงแต่ว่าตัวรถเนี่ย หายากมากๆนะทั้งสองคันวันนี้ rare item ทั้งคู่ นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัว minor change ใหม่หมด นะครับ minor change ใหม่หมดก่อนจะเป็น ดีไซน์กันชนด้านหน้าที่เป็นปีปัจจุบันปียี่สิบสี่นะตัวนี้เป็นปีตั้งแต่สิบเก้าถึงยี่สิบสามเป็นหน้านี้หมดเลย นะครับเป็นกระจังหน้าใหม่กันชนหน้าใหม่นะระบบส่องสว่างด้านหน้าเป็น projector lens นะเป็น projector lens นะครับมาพร้อม daytime running light นะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะให้สองจุดแล้วตัวกระจังตัวนี้ เป็นสีเทา นะเป็นสีเทาเหมือนกันนะไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไร <laughs> ตัวนี้ก็เป็นสีเทานะรถขาวรถดำรถแดงตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น gloss high black เป็น gloss high black นะมันก็จะสีกลืนกับตัวรถไปเลยเป็นสีดำ นะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับรถปี สองพันสิบเก้า เราขายราคาถูกเลยนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับถูกมาก นะสำหรับตัว All New Camry เลยนะเนี่ย นะต้องบอกว่าภายในเนี่ยหรูหราแน่นอนนะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการดูชุดกันชน แนบชิดสนิทสีเดียวกัน นะโป่งลงโป่งล้อทุกอย่างเดิมหมดนะล้อแม็กตรงรุ่นนะ สองจุดศูนย์ G นะครับจะได้ล้อแม็กลายนี้นะครับรัดด้วยยาง Firestone นะ สอง หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ห้า สิบหก นะครับตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดห้า สองจุดห้า ไฮบริดนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแล้วก็มีระบบ blind spot ให้ นะครับแล้วก็กระจกบานข้างติดฟิล์มเรียบร้อยนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับกุญแจเป็น keyless เป็น keyless มีให้สองดอกนะเป็น smart keyless นะดูความสูงของ Camry นะ อยู่ประมาณเนี้ย เป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยทรงเป็นอย่างงี้แบนๆกว้างๆฐานล้อกว้างตัวรถมีลักษณะแบนแต่ข้างในกว้าง นะครับมันจะเพิ่มสมรรถนะเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงหรือว่าบนท้องถนนเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยรถมันจะไม่ดูแบบกระดกกระเดก นะเพราะว่าชุดช่วงล่างของ Camry ก็ถือว่าดีเยี่ยมอีกรุ่นหนึ่งสำหรับรถเก๋งซีดาน นะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะล้อไม่มีบุบไม่มีเบียดนะรัดด้วยยาง Firestone นะครับปียี่สิบสอง นะครับรถสวยๆนะด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วฝังเซ็นเซอร์วัดระยะมาให้สี่จุดนะคันนี้เซ็นเซอร์หลังสี่เซ็นเซอร์หน้าสอง นะครับไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็คาดหลัง เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ สวยนะรถสีดำและตัวคาดตัวนี้เป็นสีดำสวย นะสวยมากนะโลโก้ สองจุดศูนย์ จี อยู่ครบ นะครับอันนี้ไม่ต้องบอกว่ารถมาจากไหนนะรถ Toyota K Motor นั่นเองนะครับสองฝั่งนะสีเดิมทั้งคัน นะครับดูสีเลยสวยมากโอ้ยวันนี้ลมแรงดีจังเลยนะยาง Firestone ดิสเบรกสี่ล้อสีเดิมทั้งคันนะครับด้านท้ายตัวนี้นะครับ จะเปิด manual หรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได้ผมเปิดจากรีโมทนี่ เป็นไง ผมเปิดจากรีโมทนะครับรถสวยๆนะครับดูได้เลยภายในกว้าง กว้างมาก นะกว้างมาก นะครับแล้วก็พวก บล็อกเครื่องมือนะแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบ นะครับล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหลัง นะครับ ตัวนี้เรามีรีวิวแยกไว้แล้วเนาะสำหรับคันสีดำและคันสีเทานะครับก็คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะโครงสร้างตัวรถเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ต้องห่วงเลยมีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อย ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนมีให้นะครับถ้าเปิดไม่ได้แบตหมดใช้กุญแจไขตรงนี้ได้ นะครับสำหรับด้านฝาท้ายนะเดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับว่ากว้างขนาดไหน สองจุดศูนย์ ตัว G นะ คันนี้สีดำพอเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นได้ถึงความเดิม เดิมมากสครับพงสครับเพจยังไม่แกะสติกเกอร์เลยนะใหม่มากๆนะตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะและตัวเบาะของ Camry เนี่ยต้องบอกว่ากว้างโคตรๆ กว้างมาก กว้างจริงๆนะเวลานั่งเนี่ยมันจะรู้สึกแบบโอ้โห สบาย นะดูดิกว้างอย่างนี้ เอามือกลางในรถยังไม่ชนประตูเลยคือกว้างมากแล้วมีที่เท้าแขนให้เรียบร้อยมีที่วางแก้วน้ำให้สองจุด นะครับมีแอร์ด้านหลังให้อีกเนี่ยมีแอร์ตรงนี้ นะมีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อย นะครับพร้อม ยู เอส บี ด้านล่างสองจุด นะครับแล้วก็ตัวนี้มีม่านข้างนิรภัยสองฝั่ง นะครับมีม่านข้างนิรภัยสองฝั่ง นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วตามสไตล์ Camry ม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็ไฟที่ เอาไว้อ่านหนังสือก็เป็น แอล อี ดี ดิจิตอลแบบเม็ดเล็กๆหมดแล้วเป็นคริสตัล นะครับ นะด้านหลังกว้างขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับว่า จะได้ใช้งานขนาดไหนเนาะสำหรับ Toyota Camry นะครับเดี๋ยวผมขอขยับเบาะแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะติดขา นะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ต้องบอกว่า top top เลยคันนี้ top top เลยเบาะปรับแปดทิศทางนะคนนั่งปรับหกทิศทาง นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้เยอะเลยนะปรับได้เยอะเลย นะครับแล้วก็ เพิ่มความต้องบอกว่าเพิ่มความสวยงามเข้ามาก็คือจะมีไฟ ambient light อยู่ในนี้ มีไฟ ambient light อยู่ข้างใน นะมันก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยอยู่ในนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องแล้วกัน นะถือกุญแจเหยียบอย่างเดียว นะครับระบบแอร์คันนี้เป็น Dual Zone เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้ยี่สิบหกฝั่งนี้ ยี่สิบสี่จุดห้า คือฝั่งคนขับ นะครับแล้วก็ ส่วนตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับแล้วก็สามารถใช้ พวก เนี่ยแอปพลิเคชันทุกอย่างได้หมด มันจะมี ตัวต้องใช้สายเคเบิลแท้นะครับเสียบเข้าไปนะตามส่วนพวก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะแล้วก็ตรงนี้เป็น wireless charge นะเป็น wireless charge นี่เปิดไปก็เก็บของได้ถ้าไม่เก็บของก็ปิด นะครับ นะระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้นะเครื่อง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ระบบเกียร์ไม่เหมือนกันนะครับ นะคันนู้นมันเป็นเกียร์แปด speed นะคันนี้เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะที่วางแก้วน้ำสองจุดแล้วความหรูหราตรงกลางมันเป็นสีดำแบบนี้ มันสวยมากเลยที่เท้าแขนดูสุดแขนเลยนะขนาดแขนยาวๆแล้วเนี่ยวางแบบเต็มมือพอดีเป๊ะเลยเนี่ย ยกขึ้นพอดีเลยคือมือผมสุดตรงนี้พอดีเลย นะครับ แล้วก็มี กล้องมองหลัง กล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับปรับ ได้ว่าจะมองแบบไหนจะดูแบบไหน นะครับ ดูได้หมดนี่เป็นเลนส์ไขว้ได้เลยนะครับแล้วก็ นะครับมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงกระจกเป็นตัดแสงออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัดแสงออโต้ นะครับแล้วก็มีตัว มันเปิดปิดได้อะตัวนี้มันเปิดปิดได้นะครับแล้วก็บังแดดก็จะเป็นแบบสไลด์ปุ๊บไฟติดเลย สไลด์ปุ๊บไฟติดเลย นะครับแล้วก็นี่มาดูหน้าปัดเรือนไมล์ นะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโล นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหก กิโลนะครับ แล้วก็ระบบ อำนวยความสะดวกก็จะมีที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นี่เซตไว้เลยเป็นออโต้นะ เข้าที่มืดไฟติดเอง นะครับ แล้วก็มีระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ ระบบ Blind Spot Traction Control คือมีทุกอย่าง มีล็อกความเร็ว มี Cruise Control มีให้หมด นะสำหรับคันนี้ สองจุดศูนย์ ตัว G ถือว่าเป็นซีดานทรงสปอร์ตนะที่น่าใช้งาน อีกรุ่นหนึ่งเลย นะครับ เพราะว่าด้วยสมรรถนะแล้วก็ราคาตอนนี้ที่ต้องบอกว่าราคาลง ลงเยอะเลย ลงเยอะเลย นะครับ ระบบกระจกข้างในก็จะเป็นออโต้หมดทุกบานนะครับ ใครจะเชื่อ รถปี สิบเก้า นะ ตัว All New นะเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ตอนช่วงเมื่อก่อนนี้ตอนที่ซื้อเข้ามาใหม่ๆนะ เก้าแสน แปดแสน เก้าแสน ตอนนี้เหลือ เจ็ดห้าเก้า และคันสีดำด้วย สวยด้วยเนี่ยดูฝาโปร่ง เป็นไง เม็ดอาร์คตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดและแถบสีเขียวตัวนี้ บ่งบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิม นะครับ มีสติกเกอร์อยู่นะครับ ต้องดูชัดๆนะ แล้วก็ดูหัวน็อต นะครับ ไม่มีขยับนะไปช้าๆนะ หัวน็อตไม่มีขยับนะ ตัวล่างไม่ขยับ นะครับ เบ้าหัวโช้คไม่ขยับนะเดิมนะ มันจะมีเม็ดอาร์คตามนี้อยู่นะครับ แล้วก็นี่เห็นได้เลยเนียนเดิมกริบคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ก็จะเป็นเครื่องที่ ถูกอัปเกรดขึ้นมาจาก สองจุดศูนย์ ตัว G ดี โฟร์ เอส ที่เป็นรุ่นก่อนหน้านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สองจุดศูนย์ ตัว G ต้องบอกว่าตัวรถนะครับเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะ พวกตัวโครงสร้างต่างๆ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์เรามีให้นะคันนี้ นะครับ ส่วนคันนี้ขวัญใจแน่นอน คันนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า ตัว G มีซันรูฟเป็นเครื่องยนต์คนละบล็อกกันนะ เป็นเครื่องยนต์เครื่องเครื่อง สองพันห้าร้อย เบนซินล้วน ไม่แก๊ส ไม่ไฮบริดนะคันนี้ นะแคมรี่จะมี สองจุดศูนย์ สองจุดห้า ตัว G สองจุดห้า ไฮบริด Navi สองจุดห้า ไฮบริด พรีเมียม นะ มันมีข้อแตกต่างหลายอย่างพอสมควรนะครับ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าพลิกแผ่นดินหาเหมือนกัน สองจุดห้า ตัว G ตัวท็อปมีซันรูฟสำหรับคนที่ไม่ชอบรถเครื่องยนต์ไฮบริดเราก็มีรถน้ำมันให้ อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ นะครับ ฟรีดาวน์รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวได้นะครับ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถจัดยอดได้ นะครับ ชุดด้านหน้า สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า จะไม่ต่าง จะเหมือนกัน จะเหมือนกัน โปรเจคเตอร์เลน daytime เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัว ไฮบริดไฟมันจะเป็น มันจะมีตรงเนี้ยสามอันเข้ามาอยู่ในนี้อีก นะครับ แล้วก็ตัวรถเป็นสีเทานะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าที่เป็นสีนี้ ที่ผมบอกว่าไม่ว่ารถจะสีไหน ตัวชุดตรงเนี้ยจะเป็นสีทั้งหมดนะครับ ซ้ายขวาเดิม นะครับ ซ้ายขวาเดิมหมด เซ็นเซอร์หน้า สอง จุด เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดเหมือนกัน นะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่หรูมากๆเลยนะ Toyota Camry อ่ะ เพราะว่าคือถ้ามองอ่ะหล่อเลยนะ มองปุ๊บหล่อเลยนะ สังเกตจากด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นความต่างของ สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ตรงไหนรู้ไหมหนึ่งนี่ ล้อแม็ก สองจุดศูนย์ เป็นขอบ สิบหก นะ พอมาอยู่ในตัว สองจุดห้า ตัว G คันนี้ นะครับ เป็นขอบ สิบแปด มีความต่าง สอง นิ้ว มันทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น รถดูสปอร์ตมากขึ้น และคันนี้เราใส่ยางมิชลิน Pilot Sport Five ไปให้ นะ เบิกใหม่ก็เอาเรื่องสำหรับยางตัวนี้แล้วล้อแม็กไม่มีบุบไม่มีเบียด อันนี้คือแม็กเดิมโรงงานยังสวยขนาดนี้ นะครับ ถือว่าสปอร์ตมากๆ มันมีความต่างให้เห็นนะสำหรับ สองจุดห้า กับ สองจุดศูนย์ นะหนึ่งคือเรื่องล้อแม็ก นะครับ แต่ชุดช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วก็เครื่องยนต์ล้อแม็ก แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะกระจกด้านข้างเหมือนกันที่ผมบอกว่ามีไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้ามีระบบ blind spot แจ้งเตือนการชนด้านข้างตัวนี้เหมือนกันนะครับ กระจกบานข้างเหมือนกันเป็นสีดำนะขอบเป็นโครเมียมเหมือนกันกระจกโตโยต้าแท้เดิม นะครับ นะตรงนี้จะเหมือนกันนะด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกแล้วถ้าแม็กตัวนี้ยอมรับเลยนะว่าสวยมาก มันเป็นสีเดียวกับตัวรถอะแล้วก็ปัดหน้าเงา นะรัดยางแพงด้วยโอ้โหคันนี้ผมไปเอามาเองขับมาเองถือว่า ขับสนุกขับสนุก ขับสนุกเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับ สังเกตไหมโลโก้เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ สองจุดห้า ตัว G นะครับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด แล้วก็คาดหลังที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ นะโลโก้มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัวรถเลยเนี่ย ถ้านึกไม่ออกเนี่ยดูได้เลยนะ กว้างและแบน นะครับ ไฟท้ายเดิมๆไม่มีบุบไม่มีแตก นะครับตำแหน่งการเปิดฝาท้ายนะครับ จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นตัวปี สิบเจ็ด สิบแปด ตำแหน่งการเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีดำๆอยู่ตรงนี้ ดูได้เลย นะครับ นี่พอเปิดขึ้นมาก็ต้องบอกว่ากว้างเดิมเนียน นะรถการันตีโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างเลย นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะดูนะเป็นไงเนียนกริบ นะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครบล้อใหม่มากนะครับ ขนาดยางนี้เหมือนยางรถเหมือนยางสปอร์ตเลยนะ สองสามห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด เออถือว่ายางเป็นเป็นไซส์ที่ เป็นไซส์ที่สปอร์ตมากๆนะครับสำหรับ Toyota Camry เนาะเดี๋ยวไปดูข้างในคันนี้ นะเดี๋ยวไปดูข้างในคันนี้ นะครับ พอเปิดเข้ามาด้านใน จะเห็นได้เลยว่า ตัวเบาะสีเบาะทุกอย่างเหมือน สองจุดศูนย์ ตัว G ม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้ามีให้หมดนะครับแล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้มีให้เหมือนกัน มีให้เหมือนกันนะครับแต่เพิ่ม detail gimmick ตรงนี้มานิดนึงเป็นลาย เป็นลายนะแล้วก็ ยู เอส บี สอง พอร์ตเหมือนกัน ชุดด้านหลังเหมือนกันนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนึงที่ไม่เหมือนกันคือหลังคา นะครับคือหลังคาต้องดูจากด้านในจะเห็นได้เลย ดูตัวหลังคา นะครับคันนี้มันมีหลังคาซันรูฟมาให้ นะครับมีหลังคาซันรูฟมาให้เรียบร้อย นะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เป็นตัวสปอร์ตที่มีหลังคาซันรูฟนะแผ่นแรกมันเป็นแผ่นกันนะสามารถเลื่อนแบบ manual ได้ นะครับเลื่อนแบบ manual ได้ นะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาซันรูฟมันจะเปิดได้สองแบบนะเปิดเป็น moonroof หรือว่าเปิดเป็นซันรูฟสไลด์ได้นะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะอันนี้เปิดหนึ่งแบบ นะครับมันจะมีช่องอากาศ นะเขาจะเรียกว่าเป็นแบบ moonroof ก็คือไม่ได้สไลด์แผ่นแค่กระดกขึ้นเฉยๆนะครับ ต่อมาปิด นะทุกอย่างกดแค่ครั้งเดียวนะส่วนตัวนี้ เปิดซันรูฟคือสไลด์ไปด้านหลังเลย สไลด์ไปล่างหลังแล้วจะดูออกไปได้เลย นะมันทำให้รถที่ ความกว้างแต่หลังคาเตี้ย มันทำพอมีซันรูฟเข้ามาปุ๊บรถคันนี้จะดูโปร่ง แล้วเวลานั่งข้างหลังทัศนวิสัยก็จะดี กระจกบานหน้ากว้าง บานข้างสว่าง แล้วก็มองเห็นทุกอย่างมันจะดูไม่อึดอัด รวมกระทั่งถึงคนขับด้วย นะวันนั้นผมขับมาผมก็ลอง ผมก็ทำอย่างนี้แหละ ผมก็ลองเออมันมันทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่อึดอัด หัวเราไม่ติดอะ ประมาณนึงมันทำให้รู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบออปชันต่างๆ กล้องหน้านะครับ กระจกตัดแสงออโต้ตัวนี้เหมือนกัน นะที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุด นะครับ ก็จะมี หน้าจอวิทยุตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใช้สายทุกอย่างเป็นดิจิตอลเหมือนกันหมด มีกล้องทุกอย่างเหมือนกัน มีกล้องทุกอย่างเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ระบบตัวนี้เหมือนกัน Air Dual Zone เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตรงนี้ โหมดการขับขี่ สาม โหมดเนาะ มีโหมดประหยัดน้ำมัน normal mode และ sport ทุกครั้งที่เรากดโหมดการขับขี่ตรงเนี้ย มันจะแสดงที่หน้าจอของเรา นะครับ มันจะแสดงที่หน้าจอของเรา นะครับว่า อ่าว่าประมาณว่าเราจะใช้โหมดไหนในการขับขี่ โทนสีตรงนี้มันจะเปลี่ยน นะ อันนี้ผมโหมด Eco เป็นสีเขียว โหมด Normal มันก็จะเป็นเลนสีเดียวกับตัวรถนะถ้าโหมด Sport มันจะเป็นสีแดงเห็นไหมตัวหนังสือมันก็จะขึ้น นะครับ แล้วก็ พวก control ต่างๆนะ มันจะไม่เหมือน Camry รุ่นก่อน เวลาจะใช้ม่านหลังเนี่ย มันปรับจากรีโมทเอ้ยปรับจากรีโมท ปรับจากพวงมาลัยได้นะเห็นที่ผมกดไหม เนี่ยที่ผมกด เนี่ยผมกดไปที่ม่าน ผมกดปุ๊บม่านถึงจะขึ้น นะ ถ้าเป็น Camry ก่อน Minor Change มันต้องกดปุ่มม่านมันจะเห็น แต่ตัวนี้เราสั่งเปิดจากหน้ารถได้เลย สะดวกสบายมากเนี่ย สั่งจากพวงมาลัยเปิดปิดได้เลย นะครับ พวกระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะเขาก็จะย้ายจากปุ่มที่เป็นปุ่มกดสมัยก่อน ลงมาอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปตัวนี้หมดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปิดปิด Parking Sensor อาร์ ซี ที เอ นะครับ แล้วก็ Blind Spot ทุกอย่างนะ แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถ เช็คตัว ลมยางได้ด้วย นะครับ มันจะแจ้งเตือนว่าเอ้ยรถยางอ่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันสามารถดูได้นะเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองนะ สิบสาม โลลิตรที่ผมขับมาทำได้ แต่คือเขาเคลมมาจริงๆ มันคือ สิบหก กว่าเกือบ สิบเจ็ด นะครับ นะ แล้วเดี๋ยวดูที่ผมกดให้ดู นะต้องบอกว่าน่าใช้งานนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าพอเราใช้ความเร็วปุ๊บ เราล็อกความเร็วตัวนี้มันมีตัว lane keep นะครับ การแจ้งเตือนรถออกนอกเลนอะไรต่างๆนะ ล็อกพวงมาลัยดึงกลับทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดลมยาง นะ มันก็ลมยางก็จะอยู่ค่ามาตรฐานทุกล้อ นะครับ เห็นไหมว่ามันมีห้าล้อมันรวมไปถึงยางอะไหล่ด้วยนะ ไม่รู้มันรู้ได้ไง นะ ก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์นะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ระบบอำนวยความสะดวกด้านหน้า ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้มีให้ ระบบเกียร์ Paddle Shift ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับใครที่ใช้เกียร์ Paddle Shift เก่งๆนะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลนะ จะไมล์น้อยกว่าคันนั้น สามพัน กิโล แต่ได้เครื่องยนต์ที่เป็นตัว สองพัน ห้า ได้เครื่องยนต์ตัวที่เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็กระจกทุกบานเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับ มี Memory Seat ให้ สอง จุด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย กับ สองจุดศูนย์ ว่ามันต่างกันตรงไหนบ้าง นะครับ นี่ เห็นไหม ฝาดำมันจะไม่ มันจะไม่สลักว่าเป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู เหมือนเมื่อกี้นะ เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันจะเป็นหัวฉีดเดี่ยว นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเก้า แรงม้าสำหรับตัวนี้ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ก็อยู่ที่ เก้า วิ เดิมๆ standard โรงงานนะครับ โครงสร้างตัวรถนะมันแน่นอนนะ รถเดิมๆนะ ดูด้านล่างนะน็อตไม่มีขยับ นะ ตรงนี้ต่อ นี่ อันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่ารถไม่มีกระทบแน่นอน นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนี่ยเป็นรถที่ขับดีขับสนุกมากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ มองว่า สองจุดศูนย์ อืดหรือ สองจุดศูนย์ อะไรก็ มาลองขับ สองจุดห้า ดูก่อนได้นะครับ ถ้าถูกใจผมบอกเลยว่ารถสมรรถนะใกล้เคียงกันทั้งคู่นะครับ แค่มีออปชั่นบางจุดที่เพิ่มเข้ามาอย่างคันนี้มีซันรูฟ มี Paddle Shift นะครับ แล้วโหมดการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามา ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคันนี้ก็จะเป็น standard เลย อ่า Blind Spot อาร์ ซี ที เอ Traction Control นะ แต่ว่าโหมดการขับขี่ก็จะมีแค่จะเป็น Eco กับธรรมดานะ ราคาก็จะ drop ลงมาเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เอฟ ซี ลอง balance ดูได้นะครับว่าถูกใจคันไหนนะครับ ยังไงวันนี้ผมเนททอโต้นะ กับเจ้าตัว Toyota Camry สองคันสวยๆ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ